ทางด้านของกัมพูชานะคะก็เสนอให้ไทยได้นำข้อพิพาทพื้นที่บริเวณปราสาทเขาพระวิหารเข้าเจรจาในการประชุมสุดยอดผู้นำ ASEAN ด้วยนะคะ นายฮอนำฮงรัฐมนตรีต่างประเทศกัมพูชาก็มีการส่งจดหมายถึงกระทรวงการต่างประเทศพร้อมสำเนาไปยังสำนักข่าวต่างประเทศด้วยนะคะบอกว่าปัญหาข้อพิพาทชายแดนระหว่างไทยและกัมพูชาควรได้รับการบรรจุในวาระของการประชุมผู้นำ ASEAN ที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ในวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า ตุลาคม การที่รัฐบาลกัมพูชานั้นเสนอให้นำปัญหาปราสาทพระวิหารเข้าสู่เวทีประชุม ASEAN สวนทางกับนายกอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะคะที่บอกว่าปัญหาเขาพระวิหารเป็นข้อพิพาทระหว่างไทยกับกัมพูชาเพียงสองประเทศเท่านั้นและถ้าหากปัญหาของปราสาทพระวิหารถูกยกระดับเข้าสู่เวทีระดับภูมิภาคอย่าง ASEAN ก็จะทำให้ยุ่งยากมากขึ้นค่ะเพราะว่ามีผู้เกี่ยวข้องหลายประเทศและก็มีแนวโน้มว่ารัฐบาลไทยจะควบคุมประเด็นการเจรจาได้ยากลำบากค่ะ
โดยทางกัมพูชานะคะได้พยายามที่จะนำปัญหาชายแดนกับไทยเข้าสู่ระดับภูมิภาคตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ระหว่างการประชุมระดับรัฐมนตรีต่างประเทศในสิงคโปร์และยังมีความพยายามนำเรื่องนี้เข้าสู่ที่ประชุมคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติในนครนิวยอร์กในปีเดียวกันอีกด้วย โดยสองฝ่ายได้จัดการเจรจาหาทางแก้ไขปัญหาชายแดนมาแล้วหลายรอบและในหลายระดับทั้งรัฐมนตรีต่างประเทศและรัฐมนตรีกลาโหมแต่ยังไม่สามารถหาข้อสรุปได้ เพียงแต่ทั้งสองฝ่ายได้ตกลงที่จะแก้ไขปัญหาด้วยการเจรจาอย่างสันติ